สวัสดีค่ะ สวัสดีเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับปูเป้เกษรินค่ะ และวันนี้นะคะปูเป้จะขอแนะนำพระเอกใหม่ป้ายแดงของปูเป้ให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ
สวัสดีครับต้นกิจสอนนะครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่กองเจ้าหญิงพิกุลทองนะคะ เบื้องหลังความสนุกจะเป็นยังไงไปรับชมกันค่ะ
ค่ายสามเสียนพร้อมเสิร์ฟความสนุกทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์กับละครพื้นบ้านเรื่องใหม่เจ้าหญิงพิกุลทองหลังจากที่เปิดตัวอย่างให้ได้ชมกันไปแล้วในเวอร์ชันนี้กลับมาทำใหม่ในรอบสิบปีได้นางเอกปูเป้เกษรินมารับบทเป็นพิกุลทองประกบพระเอกน้องใหม่ป้ายแดงต้นกฤชสรรับบทพิชัยมงกุฎโอรสแห่งเมืองพระมงกุฎค่ะเจ้าหญิงพิกุลทองเป็นเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวแสนดีที่เกิดมามีกรรมเพราะไปใช้คำพูดผิดเลยโดนตามแก้แค้นจุดเด่นของเรื่องนี้ก็คือดอกพิกุลทองที่ร่วงออกจากปากนางเอกแต่จะร่วงก็ต่อเมื่อเป็นคำพูดที่ดีและออกมาจากใจนะคะซึ่งทั้งปูเป้และต้นเต็มที่กับบทบาทที่ได้รับและไม่อยากให้แฟนๆพลาดชมความสนุกอัดแน่นไปด้วยอรรถรสและ ซี จี สุดอลังการรวมถึงฉากต่างๆที่มีการเซตขึ้นมาใหม่อย่างเช่นเรือสำเภารับรองว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ character เยอะมากๆ หลายบทบาทมากๆนะคะสำหรับปูเป้แล้วก็ยากมากๆเหมือนกันค่ะ
ตื่นเต้นมากครับสำหรับที่จะได้เล่นละครเป็นเรื่องแรกก็จะมีปูเป้เนี่ยเขาก็จะคอยสอนเราบางทีเราไม่เข้าใจหรือทำอะไรไม่ถูกเขาก็จะคอยบอกเราใช่คอยแนะนำ
ปูเป้จะขอฝากแฮชแท็กไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่คิดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆที่ออกมาจากใจนะคะ ดอกพิกุลทองก็จะร่วงออกมาจากปากก็ต้องแฮชแท็กดอกพิกุลทองร่วงนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่คิดไม่ดีก็ต้องระวังหนอนออกจากปากค่ะแฮชแท็กไปเลยค่ะ ระวังหนอนจะออกจากปากนะคะ อุ๊ยทุกคนคะแต่ปูเป้ไม่ได้ร้ายแบบนี้นะคะ character ปูเป้จะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามในเจ้าหญิงพิกุลทองนะคะทุกคน
งานนี้ผู้จัดอย่างคุณหลอดสยมสังวริบุตรออกมาการันตีด้วยตัวเองเลยว่าเจ้าหญิงพิกุลทองเวอร์ชันนี้แม้จะมีเค้าโครงเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมความเข้มข้นและใช้เวลาเตรียมการในด้าน production ที่บรรจงคัดสรรมาอย่างดีไม่ผิดหวังแน่นอนรวมถึงผู้กำกับเจ้าเก่าเจ้าเดิมหนำเลียบพิพัชพลขอใช้ชื่อตัวเองเป็นประกันความสนุกเลยค่ะ
ถ้าคนเคยได้ยินว่าพูดออกมาสิเดี๋ยวดอกพิกุลจะร่วงนะมันมาจากสำนวนไทยที่มาจากละครเรื่องนี้ครับพิกุลทองเรื่องนี้ต้องมีการเตรียมงานค่อนข้างมากเพราะว่าเนื้อหาของเขาเนี่ย มันจะมาอยู่ที่จุดจุดที่พีคคือบนเรือสำเภาก็มีการสร้างเรือสำเภาขึ้นทั้งลำอยากให้ดูว่าเวอร์ชันนี้มันมีสิ่งใหม่ๆเนี่ยเข้ามาค่อนข้างมาก
รับรองครับว่าสนุกนะครับแล้วก็เข้มข้นมากนะครับตั้งใจแล้วก็เตรียมงานกันมาเพื่อความสนุกนะฮะแล้วก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างนำเลียบการันตีครับผม
รอติดตามชมความสนุกทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาเริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมนี้นะคะ
พักกันสักครู่นะคะ กลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ ปูเป้มีความสนุกจากละครอีกเรื่องมาฝากกันค่ะ
ละครเจ้าสาวจำเลยเมื่อคืนนี้พีคหนักมาก หลายคนอึ้งที่บทละครหลอกคนดู แท้จริงแล้วเมคินพลพูนพัฒน์และเมษาอนิสาคือคนเดียวกัน โดยมีจุดประสงค์ลึกลับบางอย่างที่ยังต้องลุ้นกันต่อนะคะ
คุณจันคะ
แฟนๆบอกว่าฉากนี้ทำได้ดี
อยู่ที่นี่นะเจอแต่คนกวนประสาท
มีการซ้อนเสียงเพื่อเฉลยความจริงนี้ค่ะ
งั้นทำไมจันไม่ลองเชียร์ให้เขาสองคนรักกันดูล่ะ
จะดีเหรอคะ
ดีสิ พี่ว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะสมที่สุด ยิ่งเขาสนิทกันด้วยแล้ว ก็ไม่น่าจะยากที่จะรักกันได้
และคืนนี้เรื่องราวเข้มข้นขึ้นเมื่ออิงจันชักศึกเข้าบ้าน มีการชวนให้เมย์หรือสาอนิสาเข้ามาอยู่ด้วยงานนี้เข้าทางเขาละค่ะยิ่งมีโอกาสใกล้ชิดพระเอกอย่างบิ๊กเอ็มเท่าไหร่
คนที่ผลักคุณจันตกน้ำเป็นผู้หญิงที่
แผนการยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น งานนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนจะเป็นยังไงต้องรอชมนะคะ
ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ค่อยถูกคอกันเท่าไหร่ อาจจะแบบรักด้วยความแค้นอย่างเงี้ยนะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็นความรักที่แบบรักด้วยใจจริงๆอะยังไงก็อยากให้แฟนๆรอติดตามชมพวกเราแล้วก็ดูแบบดูพัฒนาการความรักของของพวกเรานะตั้งแต่เริ่มจนจบเลย ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เจ้าสาวจำเลยคืนนี้สนุกยิ่งขึ้นรอติดตามค่ะเรียกว่ารับมงกันไปแบบสวยๆค่ะสำหรับละครนางสาวส้มหล่นที่จบลงไปด้วยเรตติ้งสูงถึง ห้าจุดแปด งานนี้ผู้จัดและผู้กำกับอย่างวีวีรภาพและกีตาร์สิริพิษปลื้มใจไม่น้อยค่ะ ยิ้มแก้มปริกันไปเลย รวมถึงสองพระนางแชปวรากรและเกรซพศิตา ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ ต่างโพสต์อินสตาแกรมขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีมาตลอด ซึ่งเราได้ไปเจอเกรซที่กำลังถ่ายทำละครเรื่องหุบพญาเสือ เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากๆหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งและฝากแฟนๆรอติดตามผลงานต่อไปของเธอด้วยค่ะ
จบแบบรับมงกันทั้งทีมเลยจริงๆค่ะ ก็ ห้าจุดแปด เนาะในยุคนี้ก็คือถือว่าดีมากเลยนะ เป็นกองที่แบบสนุกสนานนะนะคะ แล้วก็การถ่ายทำก็มีความเป็นกันเอง ถึงตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเออมันก็คิดถึงบรรยากาศแบบความสนุกของกองเนาะ เออเขาวางมงละ ตอนนี้เขาก็มาแบบถือปืน <laughs> พกปืนแทนค่ะ ต่อกันด้วยหุบพญาเสือเนาะ ก็กำลังถ่ายทำกันแบบสนุกสนานเร่าร้อนไปด้วยบรรยากาศ ใครอยากเห็นแบบว่าลายบู๊สวยๆในแบบฉบับของพี่เอกรังสีโรจน์ก็ต้องรอติดตามในหุบพญาเสือค่ะ
ก่อนจากกันไปขอฝากไว้นิดนึงนะครับ แยกขยะ ลดการเผา ร่วมใจลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากสสส
แล้วพวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก